เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะพามาจัดสเปคคอมนะครับ ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ สิบสอง core ยี่สิบ thread บอกเลยว่าสามารถลุยเกมได้แทบทุกเกมเลยนะครับ และยังสามารถตัดต่อวิดีโอได้อย่างรวดเร็ว หรือว่าเราจะเล่นเกมไปด้วยอัดหน้าจอไปด้วย stream ไปด้วยก็ยังได้นะครับทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ไอ เจ็ด ได้เปรียบมากเลยเพราะ core และ thread เยอะนะครับ แล้วก็แรมในเครื่องนะครับเป็น สามสิบสอง กิก bus สามพันสองร้อย เลยนะครับ ก็ช่วยให้การเปิดหลายอย่างพร้อมกันว่าเราจะเปิดเกมนะครับใครวะ เปิดเกม ตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อรูปภาพ หรือว่าจะเปิด Google Chrome ยี่สิบสามสิบ แท็บก็ทำได้สบายๆเลยนะครับ ทั้งแรมเยอะ ซี พี ยู ก็ หลาย core หลาย thread แล้วนะครับ แล้วก็ผนวกกับ Windows แท้ด้วยนะครับ มี Windows แท้ให้ด้วยนะครับ อันนี้ Windows แท้ลูกค้าต้องซื้อเองนะครับ ร้านเราจะลงเป็นแบบ Trial Version นะครับ ตัวทดลองใช้แต่ก็ใช้ได้ปกติเลย แล้วก็ตัวเก็บข้อมูลนะครับ SSD M ดอท ทู หนึ่งพัน กิก ลงเกมได้หลายเกม เก็บไฟล์ได้หลายไฟล์นะครับ เครื่องนี้นะครับเป็นมันเป็นได้มากกว่าคอมเล่นเกมเลยนะครับ สามารถใช้ทำงานสถาปัตย์ทำงานออกแบบ creator ต่างๆทำได้หมดนะครับ แล้วก็การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ Ti บอกเลยว่าปรับสุดได้แทบทุกเกมนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เลยเมนบอร์ดเผื่อโตนะครับ ตัวนี้รองรับ ซี พี ยู ที่กินไฟหนักเช่น ไอ เก้า รหัส K ได้ด้วย ใส่แรมได้ สี่ แถว สล็อตการ์ดจอเสริมความแข็งแรงนะครับ ใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้หลายตำแหน่งนะครับ รับ Wi-Fi รับบลูทูธได้ในตัวนะครับ สเปคนี้ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ นี่แรมใส่ไปสองกิกที่ผมบอกไป เอาละผมมาลองเล่นเกม ARK ให้ดูแล้วนี่ผมกำลังจะอะไรผมจะตายเหรอ การปรับตั้งค่าตอนนี้นะครับ ผมปรับเป็น Epic ปรับภาพสวยที่สุด อันนี้ผมน่าจะใกล้ตายแล้วแหละนะครับกระพริบกระพริบแบบนี้ <laughs> นั่นไงนะครับ ปรับ Epic นะครับ frame rate ก็ยังอยู่เกิน หกสิบ เฟรมแล้วอ่ะ คือลื่นมากนะครับนี่ครับ การโหลดฉากต่างๆ ก็ทำได้อย่าง รวดเร็วเลยนะครับ ดู frame rate นะครับ เจ็ดสิบ เฟรม up นะครับ ไปทางไหนดี นี่ครับ มีไดโนเสาร์ด้วย แรมเครื่องกินไปประมาณ สิบสอง กิกนะครับ การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่เลยเพราะเราปรับสุดนะครับ อุณหภูมิการ์ดจอที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศา อุณหภูมิ ซี พี ยู อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด องศา อ๋อ แล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ก็ใช้ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยนะครับทำให้อุณหภูมิ ซี พี ยู มันเย็นมากนะครับ เคสก็เป็นเคส เอ็น ซี เอ็กซ์ ที นะครับ จะเป็นขาวแบบเรียบเข้ากันมากเลยนะครับ สวยงามมากๆครับ ในส่วนของหน้าเคสนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกๆคนได้ดูกัน หน้าเคสจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามมากครับ เคส เอ็น ซี เอ็กซ์ ที ตัวนี้จุดเด่นก็คือด้านหน้าเคส จะเป็นแบบ รังผึ้งนะครับ ช่วยให้การดูดอากาศเข้าไประบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ อ่า เป็นไง สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ แรมนะครับเป็น อาร์ จี บี สีขาวสามารถปรับโหมดได้ ส่วนพัดลมก็สามารถปรับโหมดได้นะครับ อันนี้พัดลมดูดลมเย็นจากด้านหน้าเครื่องคอมเข้าไประบายความร้อนในหม้อน้ำนะครับ นี่ แล้วก็ข้างในนะครับ สวยงามมากครับผม แล้วบล็อกน้ำก็ค่อนข้างสวยเป็นสีใสนะครับ แล้วก็ภายในจัดสายให้อย่างดี นี่ครับ ซี พี ยู ตอนนี้ที่เล่นเกมกินไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองโหสามารถใช้ ซี พี ยู อัดหน้าจอหรือว่าจะไปยิง stream ก็ได้นะครับ ดูครับไดโนเสาร์ต่างๆเฮ้ยตรงนั้นมีมีคนอยู่ด้วยนะครับแต่เราไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะ เจอกระทืบนะครับ นี่ ลองสลับโปรแกรมนะครับดูครับ นี่เปิดเบราว์เซอร์ต่างๆทำได้อย่างรวดเร็วครับฟืบดู ปึ้งนะครับ Google Chrome ผมเปิด สิบยี่สิบ แท็บสบายๆเลยอ่ะ อ่ะสลับเข้าเกมครับเห็นไหมโห multitasking ต่างๆสลับโปรแกรมไปมาได้รวดเร็วมากมีเทคโนโลยีใหม่อย่าง P-Core E-Core นะครับคอหลักคอรองคอหลักก็เอามาประมวลผลในส่วนการเล่นเกมเกมที่ต้องการประสิทธิภาพต่อคอหนักๆหรือว่าโปรแกรมที่ต้องการประสิทธิภาพต่อคอหนักๆทำให้ ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพใช้งานได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับในส่วนของคอรองก็เอาไว้แบบ แบ่งไปโหลดในส่วนงานที่เราไม่ได้โหลดเช่นเราพับหน้าจอใช่ไหมเนี่ยอย่าง Google Chrome Discord Microsoft Edge เนี่ยเราเราไม่ได้โหลด e-core ก็จะมาทำงานนะครับเนี่ยตอนนี้ e-core ทำงานอยู่เพราะมันไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับพอเราสลับไปที่การเล่นเกมปุ๊บนี่มันก็จะสลับงานมาที่ P-core คอหลักนะครับทำให้ frame rate เวลาเล่นเกม frame rate เวลาอัดหน้าจอหรือว่าตัดต่ออะไรเงี้ยมัน ทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในส่วนเกม frame rate พุ่งในส่วนการตัดต่อก็ทำให้การ render วิดีโอทำได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับดูครับการเล่นเกมทำได้อย่างลื่นไหลเลยเอ้ยผมชอบไดโนเสาร์ตัวนี้มากเลย ไดโนเสาร์คนเลี้ยงกันนี่โอ้สวยมากนะครับ อ่ะทีนี้เราลองปรับการตั้งค่าแบบต่ำที่สุดดูนะครับเน้น frame rate ปรับ ปรับต่ำนะครับ ปึ้งนำไปใช้ เรียบร้อยครับ frame rate ตอนนี้สองร้อยเฟรมนะครับสองร้อยเฟรมการ์ดจอจาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าการ์ดจอมันไม่ได้ทำงานหนักและไม่ได้ประมวลผลกราฟิกหนักและ ก็ ซี พี ยู ดีดมาประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี ยู จะมาทำงานหนักแทนเพราะว่า เราปรับกราฟิกต่ำที่สุด ซี พี ยู มันก็จะประมวลผลรายละเอียดทุกอย่างที่มีใน map ขึ้นมานะครับทำให้ ซี พี ยู เนี่ย มันทำงานหนักขึ้นนะครับนี่ frame rate ที่ได้ก็สองร้อยกว่าเฟรมเลยเพราะว่ารายละเอียดต่างๆมันขึ้นมาเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับแต่มันจะไม่ได้สวยนะมันจะแค่แสดงภาพที่มันแบบ detail ต่างๆให้มันแบบไม่ได้แบบมีกราฟิกเยอะเป็นแบบละมุนละมุนแบบเป็นก้อนๆนะครับนะประมาณนี้เลย นะครับ ก็เล่นลื่นขึ้นนะครับแต่กราฟิกก็ drop ลงมานี่ครับร้อยกว่าเฟรมสองร้อยเฟรมประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของใครต้องการคอมที่เอาไว้เล่น ARK เฉยๆไม่ได้แบบเน้นทำงาน creator ตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปภาพแล้วทำงานสามมิติจริงๆเริ่มต้นด้วย ไอ สาม แรมแปดอ่านี่ผมตีให้ต่ำๆเลย ไอ สาม แรมแปด การ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti แล้วปรับต่ำๆอ่ะเอออันนี้เล่นได้แล้วงบไม่เกิน สองหมื่น ก็เล่นได้แล้วนะครับก็ปรับให้มันเหมาะสมนะครับเกม ARK ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้กินสเปคเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ถือว่าสเปคต่ำๆก็พอเล่นได้อยู่พอแบบถูๆไถๆได้อยู่นะครับ แต่ถ้าอยากเล่นลื่นก็ นู่นเลยครับโอ๊ยโอ๊ย โดนเดนซ้อมกันแล้ว อยากเล่นลื่นก็แนะนำงบ สองหมื่น อัพนะครับเอาละประมาณนี้แล้วกันเอาไงวะเอาไงวะสู้นะเว้ยเฮ้ยกูสู้คนนะเว้ยประมาณนี้เลย